สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการไปถ่ายงานรับปริญญานอกรอบนะครับ เดี๋ยววันนี้มี plan ว่าจะไปถ่ายกันที่หัวหินครับ แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้คือ ผมถ่ายเต็มวันเลยคิดว่าเนี่ยน่าจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้วยกันดีกว่า เพราะผมก็ไม่เคยถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานถ่ายรับปริญญาให้ทุกคนได้ดูเลยเนาะยังไงเดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ผมก็รอน้องมารับ เดี๋ยวน้องมารับแล้วเราก็เราก็ออกเดินทางเลยฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเรารอน้องมารับแล้วออกเดินทางไปเจอกันครับ มาแล้วนะครับ วันนี้น้องเฟิร์นแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการถ่ายรับปริญญานอกรอบกันนะครับ วันนี้อันนี้ผมเริ่มถ่ายข้างสตูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวหินอีกทีนึงครับ หันข้างนี้อ่าจะได้มี curve อ่าข้างไหนก็ได้เอาปกติเฟิร์นถ่ายรูปเซลฟี่อ่าโอเค เราจะรู้ตัวเองอยู่แล้ว
I've seen a lot of I've seen a lot of change,
test แสง ก่อน
been through a lot of pain.
สวย
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าไอหัวหินแล้วนะครับ เรามาถ่ายกันที่อ่าหาดเขาตะเกียบ แดดตอนนี้ประมาณสิบโมงเศษๆแดดกำลังดีเลย บัณฑิตพร้อมลุยแดดครับวันนี้ หาดโล่งมากวันนี้ ถ่ายสบายเลย เดี๋ยวเราหามุมเริ่มถ่ายกัน เราจะอยู่ที่นี่ไม่นานครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องมูฟไปจังหวัดกาญจนบุรีต่อด้วย วันนี้ถ่ายกันสามจังหวัด เมื่อเช้าเราถ่ายนครปฐมใช่ไหมหน้าตอนนี้มาถึงเขาตะเกียบแล้ว หัวหิน เดี๋ยวกลับไปเมืองกาญจนบุรีครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มลงมือถ่ายกันดีกว่า เวลามีน้อย ได้จ้ะ เป็นโลกของเราแล้ว เดี๋ยวเช็คแสงกันนะ สวย ดีจ้ะ เป็นตัวเราเองนะสวยสุดแล้ว หนึ่งลองซ้อมก่อน ได้ไหม อ่าแล้วสักคราวนี้สะบัดแรงๆให้มันแบบ กระเด็นพลิ้วไปทางนู้นเลย โอเคเตรียมพร้อมหนึ่งสองสามไป ได้ได้พลิ้วสวยอยู่
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายด้านบนกันครับ
I thought I would never be fine.
โอ้ยมุมนี้สวย ยังไม่ต้องถึงตรงนู้นเอาแค่ดอกหญ้านี่ก็สวยแล้ว
Say I'm
เดี๋ยวพี่จะถ่ายจากมุมนี้ไปขึ้นช่องนี้เลยจ้ะ
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรง ประภาคารกันครับ เป็นไงบัณฑิตสู้เปล่า
Year ago.
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายจุดนู้นกันฮะ
I move on each and every day.
แสงละมุนมาก
The past is where it stays, way back
ดี ขอเฟิร์นเดินหน้ามาอีกนิดนึง มุมนี้มันจะบังประภาคารไปนิดนึง อาจับก้อนนั้นแหละกำลังสวย ดี โหชอบลมมากเลย โอเค สวย งาม ใช่ สลับไปยิ้มไปนิ่งไปอะไรเงี้ย สลับกันหลายๆ feel จะได้หลายแบบ ถ้ามุมนี้แดดไม่เข้าตาเฟิร์นอาจจะเอาแว่นคาดหัวก็ได้นะ แสงมันไม่เข้าตามมาทางนู้น โอเค ดีงาม
And we're all going life, still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been
ตอนนี้ก็มาถึงจุดถ่ายที่สองนะครับ มาที่เขาหินเหล็กไฟ พาบัณฑิตมา ดูจุดชมวิว แล้วก็มาถ่ายจุดชมวิว แต่ที่เนี่ยจะต้องเดินนิดนึง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนคือสวยมากครับ อยากได้รูปสวยครับ ต้องเดินนิดนึง ข้างบนวิวสวยจริง เดี๋ยวทุกคนเห็นแล้วจะชอบ มาถึง ยอด จุดถ่ายที่เราจะถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ มาถามบัณฑิตเป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
เหมือนบัณฑิตพกงูเห่ามา ขู่พ่อพ่อพ่อ ดี เฟิร์นบิดตัวอีกนิดนึงขาเฟิร์นจะยาวขึ้น นิดเดียวจ้ะ เหมือนบิดบิดตัวนิดเดียวอ่าน่ะขา โอเค องศาประมาณนี้ขาดูยาวสูง โอ้ยลมเป็นใจมากดี สวยจ้ะเหมือนอยู่บนยอดดอยอ่ะ เฟิร์นอาจจะแบบเอามือบังแดดนิดนึง หงายมือประมาณพี่แล้วบังแดดเท่ๆอ่าสวยมืองอๆอ่าแบบมือธรรมชาติไม่ต้องไปเกร็งอย่างนี้นะ ดีจ้ะ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit.
มือเราจะเล่นอยู่แถวข้างบนนะเพราะพี่จะถ่ายแค่นี้ตัดแค่ครึ่งตัว ต้องการเอาตอไม้ตรงนี้สวยมาก อาร์ต ตรงนี้จะเป็นเหมือนพวก อ่าเขาเรียกอะไรฮิปสเตอร์หน่อยสวยจ้ะ โหโลเด็ดมากดูมุมนี้ ธรรมชาติอะมาอีกทีก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้อาจจะไม่เหลือแล้วสวย
Or just breathing. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight.
นั่นเดี๋ยวหน้ามันจะดูกด โอเคหนึ่งสองสามไป ขออีกทีนึงขออีกทีนึงเดี๋ยวจะดูก่อนมีช็อตลอยไหมมันยังไม่ขาวมันยังไม่ลอยจากพื้นอ่ะเฟิร์น เหมือนโดดขึ้นไปจริงๆเหมือนนึกถึงมาริโอเก็บเห็ดอ่ะ
มันคือหน้ากว้างยังไงมันได้หมดไหมอ้วน
หน้ามองสูงไว้นะโอเคหนึ่งสองสามไป ต้องมีสักช็อตอะที่เข้า
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country
ก็มาถึงจุดถ่ายที่สามนะครับจะเป็น แนวกราวิตี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราจะถ่ายออกมาแล้วได้ รูปแบบไหนกันอันนี้ก็เป็นจุดที่สามของหัวหินแล้วนะฮะเดี๋ยวเสร็จจุดนี้ก็จะ move ไปที่ จังหวัดกาญจนบุรีแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายกันดีกว่าทำเวลาหน่อย
The lights take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่หัวหินที่เรามาถ่ายกันตรงนี้ก็คือพวกโซนกราวิตี้เราไปไหนต่อ
ไปกาญจนบุรีค่ะ
สู้ไหมบัณฑิตร้อนมากวันนี้
สู้ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองกาญครับไป
If that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you
ก็มาถึงที่ไหนวันนี้ตอนนี้เรามาไหนแล้ว
กาญจนบุรีค่ะ
ชื่อร้านว่า
วอนแดซองใช่ไหมคะ
test test ว่าจำได้ไหม เดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, Take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a
พามาดูมุมนี้นะครับ มุมด้านหลังเขาที่แล้วผมมา เขายังไม่ได้ทำตอนนี้ข้างหลังมีชิงช้าด้วย เห็นไหม แล้วด้านหลังผมมุมนี้จะเป็นตัวคาเฟ่ที่เรานั่งทานข้าวกันเมื่อกี้นี้ ตอนนี้คือแดดยังร้อนอยู่ผมเลยเดินออกมาสำรวจให้ น้องก่อนว่ามีมุมไหนที่น่าถ่าย แต่มุมด้านหน้าก็มุมถ่ายเยอะอยู่แล้ว แต่มุมนี้ก็จะได้ดงดอกไม้ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือต้นคอสมอสหรือดาวกระจายไม่รู้เรียกอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวพอแดดร่มตรงนี้น่าจะถ่ายสวย แล้วก็จะมีชิงช้าตรงนี้ที่น่ามานั่งเล่นถ่าย เดี๋ยวทุกคนก็รอดูนะฮะว่าภาพที่ได้จะออกมาเป็นยังไงกัน สวยแน่นอนฮะเดี๋ยวเจอกัน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรับปริญญานอกรอบวันนี้น้องเฟิร์นเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางกลับนครปฐมแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ